เอาง่ายๆนะข้อสอบจริงเนี่ยโจทย์มันจะยากกว่านี้แต่คอนเซปต์แบบนี้เป๊ะๆคราวนี้เทคนิคในการหาโดเมน เรนจ์ เนี่ยมีหลายเทคนิคมากๆเลยทำให้เหลือแต่เงื่อนไขอยากหาโดเมนให้โดเมนมาอยู่ในเงื่อนไขอยากหา เรนจ์ ให้ เรนจ์ มาอยู่ในเงื่อนไขแล้วเทียบตามนั้นเนาะ y บวกสามเท่ากับ root x อย่างเงี้ยถ้าโดเมนเนี่ยหาง่ายเลยลูกก็คือค่า x เนาะโดเมนเนี่ยเฮ้ยอยู่ใน root นี่ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เราก็จะรู้แล้วอ๋อ x ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เนาะถ้าเขียนเป็นเซตเลยก็คือศูนย์ถึง infinity พอเป็น range แล้วลูก range root x เนี่ยมันมากกว่าเท่ากับศูนย์อยู่แล้วอาจจะใช้วิธีการแต่งตัวจริงๆถ้าเกิดจะให้เหลือแต่ y เนี่ยอาจจะแอบทดนิดนึงเป็น y เท่ากับ root x แล้วลบสามไหมอ๋อจริงๆ y คือหน้าตาแบบนี้หรองั้นเดี๋ยวเราลบสามบ้างดีกว่ามันเหมือนกับเราลบสามทั้งสองข้างอะพยายามให้มันเหลือแต่เงื่อนไขเนาะแล้วก็จัดรูปจากเงื่อนไขนี่แหละซึ่งตัวนี้จริงๆเนี่ยมันก็คือ y ไหมถูกปะก็ y มากกว่าเท่ากับลบสามอ๋อเจอแล้วนี่แปลว่า range ของเราคือลูก start ที่ลบสามเราไปถึง infinity เพราะมันมากกว่าเท่ากับลบสามอย่างเงี้ยคือพยายามจัดรูป x ในเทอม y หรือ y ในเทอม x ให้คล่องเนาะเอาง่ายๆนะข้อสอบจริงเนี่ยโจทย์มันจะยากกว่านี้แต่คอนเซปต์แบบนี้เป๊ะๆอ่ะได้นะเย่ประมาณนี้